อ่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะตอนนี้เราก็เดินทางมาที่บ้านห้วยหวดแล้วนะคะมาร่วมงานเอ่อ ยกเสาเอกกับขึ้นบ้านใหม่ของบ้านพี่หนูนากับ พี่เดือนเนาะนี่ค่ะเจ้าภาพนะคะ ใส่ชุดคล้ายๆกันนะคะเสื้อสีขาวนะคะ เสื้อสีขาวผ้าถุงลายคล้ายๆกันนะคะแล้วก็มีสบายคาดนะคะ ทุกคนมาในงานนี้ก็แต่งตัวสวยงามนะสวยงามสวัสดีค่ะน้องนุ๊กก็มาสวย <laughs> นิดนึงค่ะนิดนึงนานๆทีได้แต่งตัวสวยๆออกงาน <laughs> น้องนุ๊กก็มาในกระโปรงคลุมผ้า ผ้าคลามผ้าคลาม นะคะ โจ้ยกจอกโจ้กกอกก็มาเอาขาตั้งกล้องหลังรถไปยัง ขาตั้งกล้อง ยังอยู่หลังรถอยู่ <coughs> นี่ค่ะ บรรยากาศบรรยากาศ จัดงานเตรียมงานยกเสาเอก โอ้ยเย็นสวัสดีค่ะ เบาเวียค่ะเบาเวีย <coughs> เสียงแหบเสียงแห้ง <coughs> นี่ค่ะบรรดายูทูบเบอร์มาหลายๆช่องนะคะ ช่างก็กำลังเตรียมยกเสามาไว้ประจำหลุมเนาะหลุมไหนหลุมไหน ก็มีโอ้
ยิ่งใหญ่
อือหือ
เฮียรู้ไหมมีขนมอะไรมั่งเอาให้เฮียดู
ขนมน่ากิน
เฮียว่ามีขนมอะไรมั่งเอา
<laughs>
ขนมหวานทั้งนั้นเลย
โอ
เอาเอาดูป่ะขนมหวานขนมอะไรบ้างเอา
้ นี่ค่ะช่าง ช่างกำลังยกเสามาประจำเนาะ
นี่เอื้อยจะบอกให้
นี่ทองหยอด
อันนี้ฝอยทอง
ฝอยทอง
เอออันนี้แม่ขนุน
อ่ามีขนุน
เอออันนี้
ไหนบอกให้ใส่สูตรมาทำไมไม่ใส่ไป
ขนมต้มแดงต้มขาว
วันนี้ไม่มีแดด
อันนี้ขนมชั้น
ไม่รีบไปใส่มาเขาจะเตรียมงานแล้วนี่เราจะต้องตัดริบบิ้น
อันนั้นขนมให้ปู อันนี้ตะโก้
เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้าน
หรือเปล่านี่
อันนี้ทองหยอด
รถสอท่านรถสอท่านต้องเตรียมตัว
อันนี้ทองหยิบ
ผมใส่แล้วเมื่อเช้านี่แม่มาใส่มันเวอร์เกินไปมั้ง
อันนั้นวุ้น
ใส่ได้จะไปเวอร์ที่ไหน
ผมใส่ สูตรแล้วเมื่อเช้านะครับ
ดูบรรยากาศรอบๆงานอ้อพระเอก เอ็ม วี สวัสดีค่ะ <laughs> อ๋อนี่คือโต๊ะจีนสิบโต๊ะ <laughs> วันนั้นฟังฟังพลาดไปนิดหนึ่งนะฟังพลาดไปนิดหนึ่ง อ่ะตอนนี้ก็กำลังเตรียม เตรียมพระนะคะลงมาแล้วนะเพื่อที่จะเริ่มพิธีการยกเสาเอกก่อนเนาะ อุ้ยหนาวค่ะหนาวโอ้เครื่องเสียงพอมาคาราโอเกะ <laughs> นะคะ อ๋อส่วนด้านนี้ทำอะไรเนาะอยู่ด้านหน้า สวัสดีค่ะเตรียม เตรียมของที่จะลงหลุมอะเนาะเห็นมีพวกใบ ใบที่เป็นสิริมงคลทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นใบคูณใบมะยม หลายๆใบ โอ้โห งานเขาโอ้สวยงามมากค่ะอลังการมาก มีหาบด้วย หาบเงินหาบทองเลยเนี่ย โอ้ มีหาบมีหาบโอ้โหสวยงามมากค่ะ นี่ยายละก็มา จัดได้สวยงามมากค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จัดได้สวยงามมาก <laughs> สวยจริงๆอุ้ยเย็น ชอบชอบ <laughs> เขาจัดได้ อลังการสวยงาม อ่ะเตรียมแล้วนะคะน่าจะเตรียมแล้วเนาะเพราะตอนนี้ก็ประมาณสองโมงสองโมงเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวดูนาฬิกาแป๊บสองโมงสี่สิบห้านาทีแล้วนะคะอีกประมาณสิบห้านาทีน่าจะได้เลิก
นู่นออกทางนู้น
เอาเลย <laughs>
ผมเพิ่งลงเครื่องมานี่
ลงเครื่อง
ออกนี่มันก็ต้องตกนี่แล้วก็หันหน้าบ้านผิดดิ
ฮะ
อ๋ออันนั้นประตู โอ้ยเนาะแต่ละคนเลย
ผมผมออกทางนี้ครับ
แล้ว
นู่นนู่นนู่น ฮะ
แล้วคุณตา หนูนะ
เอาเลย
ดูนิ้ว
หนูนะคุณตาที่อยู่ข้างๆบ้านเรา
ดูนิ้วนี่
ไหนแกอยู่ไหน
ทางไหนพี่เดียว
ออกไปเลย
ไม่ได้ถามแกว่าตอนออกอยู่ตรงไหน
จ้างเดียวออกไปเลย
เอาไปเลย
ออกไปเลย
พี่เดียวไม่รู้เรื่องก็อย่าพูดพี่เดียว งานก็จะเสีย
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันนะคุณกับพระอาจารย์นะ
ไปไปย่ายางไปเลย
จ้ะตรงป้ายโรงเรียนเลยค่ะ
น้ำต้องเปิดไหมอ่ะ
ช่างเดียวก็งงอยู่นะครับ ว่าง
งกับทิศตะวันออกบอก
งงกับทิศนะครับ คุณณรงค์บอกว่าออกไปเลย เฮงๆรวยๆค่ะจ้าครับ
อุ้ย มีแล้วนี่ นี่ผู้ใดคนใส่ไปกระใจละ
เชิญครับผม
มานะคะ ใครจะใส่เงินมาเด้อมาเด้อ
ขนาดเชิญอยู่
อ๋อไม่ใส่เงินด้วย
เอาใส่เหรียญก็ได้จ้ะ
โอ้เงิน
เหรียญก็ได้
เก้า
ขอบคุณคุณบัวตองค่ะ
ไปบ้านพี่นัทเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใส่เงิน
เชิญก็ไปนะถ้าบ่เชิญก็ไม่ไป
โจ้บอกใส่เงินเลยว่ะ ใส่แบงค์พันด้วยเลยว่ะ
ใจเนาะ
อะไรเจออะไร นะคะกำลังเตรียมเตรียมละใกล้ใกล้ได้เลิกละ นะคะ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะอืมเปิดเพลงแบบว่าเย็นสบายค่ะดีนะวันนี้ไม่มีลมไม่มีลมแล้วก็ไม่ได้มีแดดแต่ว่ามันก็ไม่หนาวสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีลมแต่ถ้ามันมีลมมันจะหนาวดีมากค่ะไม่มีไม่มีลมไม่มีแดดมันก็ไม่ทำให้เราหนาว
ดูอ๋อรอเลยครับอย่าไปย่องเพื่อนละครับ
ดูไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้โห
เห็นแล้วก็ภูมิใจตื้นตันเนาะ การที่เราจะมีบ้านแต่ละหลังก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ
คนไหนอ่ะคนไหนคนไหนคนไหนใครใคร
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อืม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ